กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิด ปีนักษัตรนะคะ ปีเถาะ ตัวท่านที่เกิดปีเถาะเองเนี่ยท่านก็จะมีในเรื่องของความน่ารักนะคะ และตัวท่านเองก็จะมีในเรื่องของความทำอะไรก็จะ ค่อยๆทำค่อยๆไปนะคะ มีในเรื่องของความฉลาดไหวพริบดีนะคะสำหรับตัวท่านที่เกิดปีเถาะนะคะ คราวนี้ ในตัวท่านที่เกิดปีเถาะเองเนี่ยมีหินนะคะ ประจำตัวของท่านด้วย หินเนี่ยก็จะเป็นหินมงคลนะคะ นี่เลยค่ะ มี Black Rutile Quartz นะคะ Black Rutile Quartz เนี่ยก็จะเป็นหินนะคะ คนไทยเรียกว่าแก้วขนเหล็กนะคะ อันนี้ Black Rutile Quartz คนไทยเรียกแก้วขนเหล็ก เห็นไหมคะเขามีความสวยงามมากเลย หิน Black Rutile Quartz มีคุณสมบัติช่วยปกป้องสิ่งที่เป็นความลี้ลับนะคะ หรือพลังลบๆ แล้วก็ยังส่งเสริมให้ตัวท่านที่ มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ส่งเสริมให้ตัวท่านเองมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ต่อมานะก็จะเป็นหินยูนาไคค่ะ เทพีแห่งโชคลาภก็จะช่วยให้ตัวท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ยมีโชคลาภนะคะ มีในเรื่องของได้มีโอกาสได้อะไรฟลุกๆเนี่ยเข้ามาแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวส่องไฟได้เห็นชัดๆนะคะ มีความโชคดี มีเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีโอกาสดีๆ ได้อะไรมาแบบฟลุกๆนะคะ อันนี้อยู่นะใครนะ ต่อมานะคะ เป็น Tiger Eye Tiger's Eye Tiger Eye ก็จะช่วยให้ท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ย มีในเรื่องของความ เป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงนะคะ กล้าตัดสินใจเนี่ยได้ด้วยตัวเองนะคะ ท่านที่เกิดปีเถาะ วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจก็ได้นำไพ่นะคะ ของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณมานำเสนอด้วย ไพ่ชุดนี้มีชื่อว่า The Energy of Asia Tarot Deck นะคะมีภาพสวยงามแล้วก็มีความวิจิตรการตาเนี่ยอย่างมากมาย และมีความแม่นยำชัดเจนนะฮะไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นของ Master Tarot ระดับโลกคือท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณค่ะ ต่อมายังเท่านั้นไม่พอนะ จะ นำหินเนี่ย เดี๋ยวของเยอะเลยค่ะบนโต๊ะ <laughs> นะคะคราวนี้ มีหินด้วย มีหินมงคลด้วย นี่เลยนะคะ ในหีบใบนี้มีหินมงคลทั้งหมดนะคะ ได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ ร้านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาอยู่ที่ร้านสโตนบิริเวอร์อยู่ซอยนาคนิวาส21 ลาดพร้าว 71 ในหีบใบนี้ก็จะมีหินสำหรับใช้พยากรณ์ดวงเนี่ยทั้งสิ้น 125 ก้อน วันนี้ใช้ไม่หมดหรอกนะคะใช้เพียงแค่10ก้อน เอาละค่ะท่านที่เกิดปีนักษัตรปีเถาะเข้ามารับชมเข้ามารับฟังเรื่องราวดีๆดวงดีๆของท่านกันได้แล้วเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวไล่คาถาก่อนค่ะ อ้าวไพ่เลยล่วงมาเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะบอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดปีเถาะเองเนี่ยจะต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่บุคลิกภาพของตัวเองเนี่ยให้ดีมีการพัฒนาความสามารถศักยภาพของตัวเองเนี่ยให้ดีนะ เดี๋ยวไปสับไพ่ก่อน นะคะ ไพ่ใบใหญ่หน่อยนะคะแต่พอสับได้ค่ะ ใบจะใหญ่กว่าทาโร่ทั่วไป เอาล่ะแล้ววันนี้ก็จะใช้ Black Root Quartz นะคะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตามตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวไปยิบสีคลายใจเลือกหินออกมา10ก้อนนะคะ ก่อนที่อ่านไพ่ให้กับท่านที่เกิดปีเถาะได้รับชมได้รับฟังกัน หินสวยทุกก้อนเลยทีเดียว เอาละค่ะ ก้อนแรกนะคะเราเรียกว่า Green Aventurine นะคะเป็นหยกอินเดียมีความเย็นมากเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาก็เป็น rhodochrosite นะหิน rhodochrosite เนี่ยจัดอยู่ในหมวดของหินของความรัก ต่อมาก็จะเป็นค่ะเขาเรียกว่า เดี๋ยวนะเบนึกก่อนอันนี้เราเรียกว่า garnet นะ garnet ก็คือโกเมน <laughs> กำลังนึกถึงภาษาไทยอยู่ค่ะ อันนี้ก็คือโกเมนนะคะแล้วก็อันนี้ก็ amethyst โหสวยงามมากเลยมีสีม่วงสวยงาม tiger eye tiger eye ต่อมาก็จะเป็น Botswana นะคะ Botswana agate เป็นหินโบราณนะ อันนี้ก็จะเป็น Dalmatian Jasper ต่อมา Iron Tiger ตามมาด้วย malachite ตามมาด้วย Picture Stone นะหินแต่ละก้อนมีความสวยงามมากเลย ท่านที่เกิดปีเถาะ ปีเถาะถูกต้องแล้วท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2563 ในเดือนนี้ตัวท่านเองมีเรื่องราวดีๆเนี่ยหลายอย่างเลยอย่างเช่น หินก้อนแรกเนี่ยได้กรีนอเวนเจลีนหินก็เลยบอกให้ทราบว่าในเดือนตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วแถมซ้ำเป็นผู้ที่มีการติดต่อเจรจาดีพูดคุยดี ได้รับการต้อนรับสนับสนุนจากทุกคน ทุกวงการ เอาล่ะไหนดูไพ่นะคะเขาบอกว่าอะไร ไพ่ชุด Energy of Asia Tarot Deck โอ้โหนี่ไง ไปไหนมาไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีบอดี้การ์ดนะมีคนให้การดูแลคุณดีไปไหนมาไหนปลอดภัยศัตรูไม่มีนะคะไปไหนก็มีแต่คนรักเจอแต่คนรักแล้วก็ มีบอดี้การ์ดด้วย นะตัวท่านเองก็จะมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาดีพูดคุยดีประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย นะฮะได้รับการสนับสนุนจากบุคคลทุกวงการ ต่อมาเนี่ยโรโดโครไซต์เป็นหินเกี่ยวกับเรื่องของความรักแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งของ กระดุมพระดังนั้นเนี่ยการเงินของท่านเนี่ยนะคะในเดือนสิงหาคมนี้การเงินดีการเงินไม่ขาดมือการเงินเป็นไงคะ ควรที่จะมีในเรื่องของการนำเงินเนี่ยไป ดูในเรื่องของกองทุนต่างๆที่อย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยได้จัดเตรียมไว้ให้หรือไม่ก็เป็นธนาคารออมสินไปดูในเรื่องของสลากออมสิน นะฮะหรืออาจจะไปดูในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่ตัวท่านเองมีความสนอกสนใจ แต่ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจใดๆก็ตามนะ ตัวท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ยต้องหาโคชชิ่งนะคะที่มีคุณภาพหาครูดีๆที่มีความรอบรู้มีความถนัด เกี่ยวกับในด้านของการลงทุนเหล่านี้ แล้วก็หาผู้ที่เขามีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนเหล่านี้นะคะในการให้มาควบคุมดูแลในสิ่งที่ตัวท่านเนี่ยต้องการลงมือทำและเบยิปซีคลายใจก็อ่านจากหินหินก็บอกเลยว่าควร ลงทุนเพิ่มนะคะเอาล่ะเดี๋ยวดูไพ่นะว่าไพ่แนะนำว่าอะไร ในไพ่นี่ไงโหไพ่นี่ชัดเจนมากเลย แม้แต่ในไพ่เองก็ยังชัดเจนในไพ่บอกเลยนะว่าท่านนะต้องมองหาครูดีๆหาโคชชิ่งดีๆหาผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของระบบการเงินการบัญชีให้มาดูแลในเรื่องระบบรายรับรายจ่ายดูแลระบบบัญชีของท่านแล้วล่ะค่ะ สวยงามมากเลยไพ่ แล้วไพ่ยังบอกด้วยนะตัวท่านเองก็ ท่านใดมีโครงการจะติดต่อกับธนาคารมีโครงการติดต่อกับสถาบันการเงินต่างๆตามพระราชบัญญัติในปัจจุบันนี้ตัวท่านเองต้องทำไมคะมีในเรื่องของเงินเนี่ยเหลืออยู่ในบัญชี 30% นะฮะ แล้วตัวท่านเองเป็นผู้หนึ่งที่มีเงินเดือนเนี่ยเกิน 30% ซะอีกค่ะตัวท่านก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนได้รับการผลักดันจากสถาบันการเงินต่างๆด้วยนะดูไพ่สิสวยงามมากๆต่อมานะเราจะดูการเน็ต การเน็ตเนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าครอบครัวดีญาติพี่น้องน่ารักกันทุกท่าน และเพื่อนฝูงมีความจริงใจกับท่านและตัวท่านเองไปพูดคุยติดต่อเจรจากับองค์กรไหนหน่วยงานไหนก็ได้รับการตอบรับได้การผลักดันได้รับการสนับสนุนจากทุกๆวงการแล้วก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องดี ในไพ่บอกเลยนะตัวท่านเป็นผู้ที่มีความ เป็นตัวของตัวเองสูงกล้าตัดสินใจในได้ด้วยตัวเองและก็สามารถติดต่อเจรจาพูดคุยกับทุกคนทุกวงการแล้วก็ญาติพี่น้องได้ด้วยตัวท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะให้คำปรึกษาต่างๆเนี่ยกับคนที่อยู่รอบๆตัวท่านได้นะคะเนี่ยโหไพ่สวยงามมากเลยดังนั้นตัวท่านสามารถบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆพร้อมกับให้การสนับสนุนผลักดันคนที่อยู่รอบๆตัวท่านได้ด้วยเช่นกัน ไพ่สวยงามมากต่อมาเป็นอามิทิสอามิทิสบอกให้ทราบว่าที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่เจ้าทางมีความศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานก็มีผู้บริหารผู้ใหญ่ให้การต้อนรับผลักดันสนับสนุนแล้วก็มีการดูแลมีการ management ในองค์กรของท่านอย่างดี ส่วนที่อยู่อาศัยบ้านช่องห้องหอดีมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองท่านดีนะคะหินอเมทิสเนี่ยเป็นหินที่สวยงามเดี๋ยวเบย์ลองหยิบให้ดูนะคะส่วนก้อนนี้ก็เป็นหินอเมทิสนะคะหินอเมทิสก้อนนี้จะช่วยให้นะในเรื่องมีความสบายอกสบายใจไม่วิงเวียนศีรษะรู้สึกผ่อนคลายเวลาท่านใดมีอาการวิงเวียนศีรษะนำคำว่ากำไว้นะคะท่านต้องรู้สึกแบบมีความ ปลอดโปร่งสมองเนี่ยแบบโปร่งแบบสบายอารมณ์เลยทีเดียวละกำไว้เข้าไว้สัก5นาทีตัวเบเองเนี่ยเคยปวดศีรษะแบบปวดจี๊ดเลยนะคะ นำเขามากำไว้เนี่ย5นาทีเองความเย็นของเขาเนี่ย ทำให้ อาการวิงเวียนศีรษะนั้นหายไปในทันทีเลยแล้วเนี่ยขนาดกำเขาอยู่ตอนนี้ยังเย็นมากแล้วก็อเมทิสเองเนี่ยถ้าเราตั้งเขาไว้นะในห้องนอนทำให้ห้องนอนเราเนี่ยในเวลากลางคืนมีพลังลบๆเข้ามาในห้องนอนเรา อเมทิสเนี่ยช่วยได้ทำให้สลายพลังลบเหล่านั้นออกไปได้ แล้วก็ในตอนเช้าอีก ท่านเนี่ยต้องท่านใดนะไม่ชอบเปิดผ้าม่านเนาะชอบปิดผ้าม่านตลอดเวลาเลยชอบปิดหน้าต่างห้องตลอดเวลานะฮะ หินอเมทิสเนี่ยเขาก็แนะนำว่าท่านควรเปิดหน้าต่างในตอนเช้าและท่านก็ควรเปิดผ้าม่านออกนะคะในตอนเช้าเพื่อให้แสงแดดเนี่ยเขาสาดเข้ามาในห้องของท่าน เพื่อให้มาสลายพลังลบๆที่เวลาค่ำคืนมันมีพลังลบเข้ามาในห้องท่านไง ท่านให้พลังแสงอาทิตย์เนี่ยเขาสาด พลังลบๆนั้นออกไปซะนะคะ จะได้มีเพื่อที่ได้มีพลังดีๆเนี่ยเข้ามาแทนที่ ในดูไพ่นะคะบอกว่าอะไร ในไพ่บอกเลยเห็นไหมต้องพยายามจัดฮวงจุ้ยให้ดี หิ้งพระเนี่ยถ้ามีฝุ่นไม่ได้เลยนะต้องทำความสะอาด แล้วก็พระองค์พระเนาะที่เป็นพระพุทธรูปเนาะนำท่านมาปัดฝุ่น ส่วนหิ้งพระก็นำฝุ่นออกให้หมดนะคะนำจากการที่ มีต้นไม้ที่มีความสีเขียวอย่างต้นกวนอิมมาถวายพระได้นะคะหรือถวายบูชาดอกดาวเรืองก็ดีนะคะเนี่ยเห็นไหม ไพ่บอกมาเลยว่าต้องจัดฮวงจุ้ยให้ดีแล้วก็พยายามทำฮวงจุ้ยให้มีความสมดุลภายใน บ้านที่อยู่อาศัย ถ้ามันรกนะ ก็จัดให้เรียบร้อยอะไรที่ไม่ใช้ก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยและอะไรที่พอใช้ได้แต่ไม่ใช้มานานแล้วก็นำไปบริจาคนะฮะเห็นไหมไพ่เขาชัดเจนนะจัดปรับแต่งจัดตกแต่งปรับปรุงห้องเนี่ยบ้านเนี่ยให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ ต่อมานะ Tiger's Eye Tiger's Eye เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านที่เกิดปีเถาะนะคะในเดือนสิงหาคมนี้มีโครงการดีๆมีโครงการโดดเด่นหลายโครงการแต่ละโครงการก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแบบอย่างง่ายดาย เมื่อสักครู่นี้เบก็ฟังรายการนะคะของเป็นรายการเก่าของ Master Prin นะคะ เป็นรายการนั้นก็จะเป็นกฎ จักรวาลเนาะเป็นรายการเป็นทฤษฎีกลับหลังหัน สามารถนำมาใช้ในชีวิตของเราเนี่ยในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยได้ เป็นเกี่ยวในเรื่องของการ ให้เราเนี่ยมีในเรื่องของการขอบคุณสำนึกรู้คุณไม่ว่าจะสำนึกรู้คุณสิ่งใดๆในโลกนี้ธรรมชาติหรือว่าพลังงาน นะกล่าวคำขอบคุณเป็นการสำนึกรู้คุณ นะฮะ แล้วมันมีกฎ มาสเตอร์ปินพูดถึงในเรื่องของกฎแห่งจักรวาลกฎหนึ่ง คือกฎแห่งความง่ายลื่นไหลลื่นปรืดดี พอดีตัวท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ย Tiger's Eyes บอกว่าตัวท่านเนี่ยมีโครงการใหม่มีโครงการอยู่โครงการหลายๆโครงการหลากหลายที่ต้องการลงมือทำ ก็แนะนำให้ท่านเนี่ยไปฟังทฤษฎีของ Master Prin นะในเรื่องของกฎแห่งความง่ายทำอะไรแล้วลื่นไหลลื่นปรืดนะคะสามารถตัวท่านอาจจะไปฟังแล้วอาจจะเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็เอามานำมาเนาะปรับปรุง นำมาสนับสนุนในเรื่องการสร้างโครงการใหม่ๆของท่านให้เกิดความลื่นไหลลื่นปลื้ดแล้วก็เกิดการลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือปฏิบัติหรือสร้างโครงการนั้นให้เกิดได้อย่างง่ายดายนะคะ เราต้องเชื่อด้วยนะว่าง่ายนะคะง่ายที่เราทำได้แล้วก็เชื่อว่าสำเร็จแบบง่ายนะคะ เอาละเรามาดูไพ่บอกว่าอะไร ในไพ่เนี่ยโอ้โหไพ่สวยนะถ้าท่านได้ลงมือทำแล้วนะท่านก็มีโอกาสเป็นไงได้รับการสนับสนุนเนี่ยผลักดันจากบุคคลเนี่ยทุกวงการแล้วก็มี คนในวงการเนี่ยให้การสนับสนุนเนี่ยตัวท่านจริงๆนะคะ ดูสิ มีคือทำแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จโดยง่ายแล้วก็ตัวท่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลใจว่าเอ๊ะทำแล้วมีคนสนอกสนใจไหมมีคนมาสนใจสินค้าท่านไหมในไพ่นี่บอกเลยนะว่ามี นะฮะ มีคนคอย เขาต้องการ ได้รับสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆของท่านอยู่นะคะ ต่อมาโอ้โหนี่บัสวานาอาเกตเนี่ยบัสวานาอาเกตเป็นหินโบราณเป็นหินที่มีอายุเนี่ยเป็นล้านปีเลยทีเดียว บัสวานาอาเกตนี่บอกให้ทราบเลยไม่ว่าตัวท่านนะคะ ในข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าตัวท่านเนี่ย กำลังมี เงาสีดำ นะคะอยู่ หรือกำลังมีขวากหนามที่มันแบบเยอะมากเลยอยู่ด้านหน้าท่านหรือมีกำแพงที่สูงมากเลย ที่มาขวางกั้นท่านแล้วท่านรู้สึกว่าท่านจะทำยังไงดีท่านถึงจะข้ามผ่านสิ่งกีดขวางนั้นไปได้ บัสวนาอาเกตบอกเลยนะท่านต้องมีในเรื่องของสติ มีในเรื่องของสมาธิ แล้วก็มีในเรื่องของจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง นะคะ หินบอกเตือนมาเลยนะคะ เตือนมาเลย ไพ่บอกแล้ว ไพ่ก็ยังบอกด้วยว่าต้องทำใจให้ เบาๆสบายๆนะคะ แล้วก็ต้องมีในเรื่องของความเชื่อด้วยว่าตัวท่านสามารถบริหารจัดการ manage กับสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะเห็นไหม ไม่ง่ายยังไงนอนหลับตายังแก้ไขปัญหาได้ไพ่แนะนำมาดังนั้นท่านต้องทำไมคะต้องมีสติ มีสมาธิ มีความมั่นคง นะต่อมาเนี่ย Dalmatian Jasper Dalmatian Jasper บอกให้ทราบว่า ตัวท่านมีเสน่ห์ และคู่ครองของท่านก็มีเสน่ห์ อันนี้ในกรณีคู่ที่แต่งงานแล้ว นะคะมีเสน่ห์ทั้งสองฝ่ายเลย ดังนั้นต้องทำไมคะพยายามดูแลเอาอกเอาใจใส่มีความเข้าอกเข้าใจกันให้มากๆนะคะ มีสร้างความเป็นกัลยาณมิตรอะกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ดูแลเอาอกให้ตรง ให้มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่มีการสร้างความโรแมนติก เติมความรักเนี่ยลงไปเติมความหวานลงไปบ้าง บางท่านอยู่บ้านเดียวกันอาจไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าต่างฝ่ายงานยุ่งงานเยอะงานแยะ ไพ่ก็บอกมาว่าให้พยายามนะคะดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของความรักให้มากๆเติมเต็มในเรื่องของความรักลงไปเยอะๆเลย นะฮะแล้วก็พยายาม มีความเข้าใจพูดคุยก็พยายามพูดคุยให้เป็นไป ในแนวทิศทางเดียวกัน หากมัน กำลังจะแบบว่าขัดแย้งกันหรือพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ท่านก็ต้องพยายามรีบปรับ เปลี่ยนสถานการณ์อย่าให้เกิดความขัดแย้งนะคะ ถ้าเกิดว่ามันรุนแรงมากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเดินหลบไปสักพักนะคะอีกท่านหนึ่งอาจไปทำกับข้าวในครัว อีกท่านหนึ่งอาจอยู่ในห้องดูหนังในห้องนั่งเล่นต้องแยกนะคะแล้วพอบรรยากาศเริ่มดีขึ้นค่อยเดินกลับมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ชวนกันทานอาหารหรือว่าชวนกันร่วมทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ ต่อมาเนี่ย Iron Tiger Iron Tiger ก็บอกให้ทราบว่า สุขภาพของท่านนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะ ตัวท่านเป็นก้อนแรกเลยเนี่ยย้อนกลับมาที่ Green Aventurine Green Aventurine บอกให้ทราบเลยนะท่านที่เกิดปีเถาะ ตัวท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพที่แข็งแรงมีจิตใจที่ดีนะฮะมีอารมณ์เบิกบานนะคะแต่คราวนี้เนี่ย Iron Tiger บอกว่าก็ยังมีข้อเสียนิดหนึ่ง อาจวู่วามใจร้อนทำอะไรก็รีบเร่ง แล้วก็ เวลาก้มๆเงยๆก็อาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะในช่วงนี้แล้วก็ในรวมถึงเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนด้วยท่านที่เกิดปีเถาะประจำเดือนสิงหาคมนี้ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองเนี่ยให้มากๆนะคะ พักผ่อนนอนหลับแล้วถ้าวิงเวียนศีรษะมากไปพบแพทย์ค่ะ อันนี้ไพ่ใบนี้นะคะนี่ไงให้คอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ของตัวเองให้มากๆร่างกายของเราเนี่ยมีความสำคัญนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพของเราเราต้องพัฒนาดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพมีโอกาสวิ่งวิ่งนะคะมีโอกาสไปเล่นโยคะเล่นโยคะต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพเพราะร่างกายนี้กายนี้ของเราเนี่ยมีความสำคัญมาก หากกายนี้ร่างกายนี้ของเราเป็นไงคะ ทรุดโทรมหมดเรี่ยวหมดแรงไปแล้วเราก็ ทำให้เสียโอกาสหลายๆอย่างเลยทีเดียวที่ ไป พัฒนาเรื่องราวดีๆนะคะ ในการดำเนินชีวิตของเรา ดังนั้นเนี่ย เราต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพของเราเนี่ยให้ดีมากๆยิ่งขึ้นค่ะนะ มันออกกำลังกาย นะเล่นโยคะว่ายน้ำขี่จักรยานนั่งสมาธินะคะ แล้วก็พยายามทำจิตใจเป็นไงคะให้เบิกบานนะ ต่อมามาลาไค เนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าในเดือนสิงหาคมนี้การพูดคุยการติดต่อเจรจา ดี นะคะการพูดคุยการติดต่อเจรจาดีประสบความสำเร็จดีนะคะแล้วก็ ตัวท่านเองก็มีโอกาสในเรื่องของไปติดต่องานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอื่นหรือเป็น section อื่นหรือว่าเป็นภาคงานอื่นการติดต่อก็ประสบความสำเร็จดีได้รับความร่วมมือจากบุคคลเนี่ยทุกๆฝ่ายทุกๆองค์กร และสำหรับท่านใดที่มีในเรื่องของการไปสอบภาษานะหินมาลาไคต์เนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของการไปสอบไป test เรื่องของภาษา ก็มีโอกาสได้คะแนนสูงมากเลยทีเดียว เห็นไหม เนี่ยไพ่ชัดเจนนะ ตัวท่านเองนะคะ มีโอกาสเนี่ย ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของภาษาแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ได้ไปหยิบจับในธุรกิจงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติด้วย นะคะ นะ ซึ่งตัวท่านเองก็สามารถปรับตัวเองเนี่ยให้เข้ากับ สิ่งใหม่ๆเนี่ยได้แบบง่ายดายด้วยเช่นกัน นะคะท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถดีนะคะท่านที่เกิดปีเถาะต่อมาได้ Picture Stone Picture Stone บอกให้ทราบว่า หน้าที่การงานของท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนสิงหาคมนี้ งานยุ่งงานแยะเสียหน่อย ดังนั้นท่านก็ต้องมีในเรื่องของการวางแผนการเตรียมตัว นะคะมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เนี่ยเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะ เพราะเดี๋ยวนี้ โลกโซเชียลมีเดียไปไวมากแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยู่ทุกวันเลย นะให้คอยเอาอกเอาใจใส่นะ ให้มีในเรื่องของระเบียบวินัย มีความอดทนมีการทุ่มเททุ่มจิตทุ่มใจลงไปในสิ่งที่ท่านกำลังลงมือทำอยู่ นะฮะเราต้องบอกกับตัวเองด้วยว่าตัวท่านเองเนี่ยสามารถทำได้ I can do it I can do it I can do it และก็ต้องมั่นใจด้วยว่าทำสำเร็จ The show must go on นะคะทำออกมาให้โดดเด่น นะเห็นไหมไพ่เขาสวย ดังนั้นเนี่ยท่านทำสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะดวงของท่าน อีกอย่างหนึ่งดวงของท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ยดวงท่านเป็นคนที่ได้รับความรักจากบุคคลเนี่ยทุกๆองค์กรนะดังนั้นศัตรูไม่มีและแถมซ้ำ อุบัติเหตุไม่มีเช่นกันมีเกณฑ์การเดินทางเนี่ยปลอดภัยอย่าลืมนะคะตัวท่านเองต้องระมัดระวังในเรื่องของการวิงเวียนศีรษะนะ ถ้าอย่างไรก็ตามก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะแนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะท่านที่เกิดปีเถาะ เบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการเนี่ยมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ โดยรวมแล้วดวงของท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียว เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกที่ให้การต้อนรับสนับสนุนเบยิปซีคลายใจ เวลาเข้ามารับชมก็ไม่ลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจเนี่ยตลอดเลยค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ